ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ดาวพระพฤหัสบดีนะฮะ เป็นดาวประจำตัวประจำกายและเป็นดาวการงานโคจรยกย้ายนะฮะในรอบปีนะฮะหลังจากอยู่กลุ่มดาวราศีเมษนะครับ ดวงของชาวลัคนาราศีมีน ดาวประจำตัวโคจรได้ตำแหน่งจุลจักรนะฮะ ไป1ปีเต็มเลยนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมีโอกาสเกิดงานหลายหน้านะ เกิดงานทำเพิ่ม นะครับได้เครือข่ายในการทำงาน ในการดำเนินการในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะครับมีมุมมีลุ้นที่ดีเจอเครือข่ายเจอ connection ต่างๆใหม่ๆนะครับบางท่านพบเจอบัณฑิตได้กัลยาณมิตรด้วยความหมายดาว พฤหัสบดีไปสถิตในภพสหัชชะแปลว่าเครือข่ายการสมาคมการติดต่อการสื่อสาร การเข้าสังคมแม้กระทั่งการขายตัวกลางตัวแทนนายหน้า นะกิจกรรมที่มีการขยับขยายต่างๆนะครับนะชีวิตจะไม่อยู่นิ่งจะมีการหลายหน้ามีกิจกรรมทำเพิ่มนะฮะแน่นอนนะครับการงานนะฮะ จะมีมุมที่ดีอยู่นะครับเนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นนะครับยกเข้าราศีพฤษภตรงนี้นะครับไปอยู่ในเรือนของพระศุกร์ เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคด้วยนะครับต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ ยัง เล็งไปในเรือนสุภะนะฮะบางท่านจะมีโชคดีนะฮะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ มีโชคดีเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์มีโชคดีมีช่องทางรายได้ใหม่ มีโชคดี บางท่านได้มรดก ดาวมุมของดาวพฤหัสบดีตีโกนไปจุดมรณะนะฮะแล้วก็เล็งไปเรือนสุภะแล้วก็ตีโกนไปจุดลาภะนะฮะต้องบอกว่านะลาภผลจะเข้านะครับ นะจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะครับ อันนี้เราทายเฉพาะมุมดาวพฤหัสบดีนะฮะในคลิปนี้นะฮะอันนี้เป็นแนวทางให้ ดาวพฤหัสบดีไปร่วมกับดาวมฤตยูนะฮะอยู่ไป1ปีเต็มนะครับบางท่านได้ศึกษาเรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆได้ศึกษาสิ่งแปลกใหม่ อายตนะเช่นตา หู จมูกลิ้นกายใจมีโอกาสตกกระทบสิ่งใหม่ๆเช่นได้ไปเห็นสิ่งใหม่ๆได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ไปอ่านสิ่งใหม่ๆบางคนได้ไปถ้ามีการวิปัสสนากรรมฐานหรือเรียนรู้ศาสตร์แปลกใหม่ จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับเข้าถึง จิตเข้าถึงใจเข้าถึงธรรมะได้ดีด้วยนะฮะ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ย ใครที่ทำโซเชียลนะมฤตยูร่วมกับดาวการงานเนี่ย จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะครับชื่อเสียงจะดีขึ้นเนื่องจากดาวพฤหัสเล็งไปจุดสุภะ นะแปลว่าชื่อเสียงความสำเร็จความก้าวหน้าขั้นตำแหน่งโอกาสการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีเครดิตในวงงานในวงการในสายงานในสายอาชีพที่คุณดำเนินไปนะครับ บางท่านเนี่ย ใครที่เรียนอยู่นะมีโชคจากการศึกษานะครับจะจบแบบรอจบปีนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีลุ้นแน่นอนนะครับหรือว่าผลการเรียนต่างๆมีลุ้นที่ดีขึ้นมีมุมที่จะขยับตัวมากขึ้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย บางคนเนี่ยเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพได้ครั้งใหญ่นะครับเพราะว่าดาวมฤตยูคือความพลิกผันเปลี่ยนแปลงร่วมกับดาวการงานนะฮะ มันแปลอีกหนึ่งว่านะฮะ มีเสาจตุโกณอยู่ด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยนะฮะงานอาจจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นนะฮะงานจะมากขึ้นจะมีงานหลายหน้า นะฮะแม้กระทั่งมีเรื่องอึดอัดคับใจทางการงานเกิดขึ้นได้บ้างด้วยนะครับฉะนั้นก็ ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะฮะบางคนก็อาจจะสุขภาพทรุดโทรมได้ใช้สังขารหนักขึ้นได้ก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ดาวอาเพศดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งความตายร่วมกับดาวประจำตัวด้วยก็ระวังสุขภาพบ้างนะเพราะว่าราหูก็ทับลักอยู่นะครับชาวลัคนาราศีมีนนะฮะมีสิ่งดีนะฮะ ด้วยนะแต่ว่ามีสิ่งร้ายด้วยราหูทับลักอยู่นะครับแต่อยู่ในเรือนพฤหัสเรือนครูนะครับ นะมันแปลว่าก็ต้องระวังการถูกโกงด้วยราหูที่อยู่ตรงนี้ไปอีกไปถึงพฤษภาปีหน้านะฮะเช่นกันก็จะต้องระวัง ใครที่มีหุ้นส่วนมีคู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจต่างๆนะฮะให้ระวังถูกโกงถูกหลอกลวงถูกหักหลังถูกเบี้ยวต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ให้ระวังให้มากนะ อิทธิพลของราหูอยู่ตรงนี้นะครับให้ระวังจะเสียเพราะ การตัดสินใจจะเสียเพราะอารมณ์จะเสียเพราะความอยากจะเสียเพราะการไม่ไตร่ตรองให้ดีมากนัก ในการทำอะไรต่างๆอย่าเอาอารมณ์นำหน้านะฮะให้วางอารมณ์ไว้ถ้าวางอารมณ์ไม่ได้อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรนะครับเพราะว่าอารมณ์จะนำมาซึ่งความเสียหายสู่ดวงชะตานะเพราะอยากเพราะรักเพราะหลงอะไรแบบนี้นะจะเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ในมุมของดวงดาวเนี่ย ช่วงที่พฤหัสเคลื่อนมาตรงนี้เนี่ยนะครับเดือนมิถุนายน วันที่2เนี่ยอันนี้ผมดูภาพรวมให้นะว่าพฤหัสเคลื่อนมาตรงนี้ด้วย วันที่2มิถุนายนเนี่ยดาวการเงินของท่านโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย นะฮะ ไป45วันไปถึง13กรกฎาคมช่วงนี้มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนโตนะฮะมีลุ้นนะฮะที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะครับแล้วก็พอวันที่13กรกฎาคมไปอีก45วันไปจนถึงประมาณวันที่26สิงหาเนี่ยดาวการเงินก็มาร่วมกับดาว พฤหัสบดีซึ่งเป็นคู่สมพลนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้จะมีโอกาสดีๆในการสร้างทรัพย์ในการก่อทรัพย์ในการสร้างเงินนะแน่นอนนะครับและได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยแต่รายจ่ายอาจจะเยอะหน่อย ในส่วนของดวงชะตา ในด้านของ ความรัก นะฮะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีโอกาสดีๆในความรักเนี่ยในช่วงวันที่10มิถุนายน10มิถุนายนจนถึง27เนี่ยดาวความรักจะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะโคจรวันที่27มิถุนาก็โคจรได้อยู่ในเรือนปุตตะ นะฮะก็อยู่ในเรือนคู่มิตรด้วยนะครับ นะก็ต้องบอกว่าจะมีมุมที่ดีนะฮะในความรักในช่วงดังกล่าวนี้นะครับ ความรักนะฮะ นะใครที่แบบ โสดอยู่ก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะเพราะราหูทับชะตาอยู่ นะฮะ เพราะว่าอาจจะเจอคู่ลวงคู่หลอกหรือเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียว ใครมีคู่ระวังมีปากเสียงกันบ้างนะระยะยาวใน1ปีนี้ นะอันนี้ก็ผมทายให้รวมๆเป็นแนวทางให้ สำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงนะผมก็แนะนำเช็คดวงก็เช็คดวงกับลูกศิษย์ผมก็แล้วกันในราคาถูกๆนะย่อมเยาเริ่มต้นเพียง499 บาทนะครับ นะเป็นการส่งไฟล์เสียงให้ไม่ต้องนัดเวลาที่ตรงกันคุณก็ไปจองคิวแล้วเขาก็จะนัดเวลาส่งคลิปคิวจะยาวหน่อยเพราะว่าเขาลูกค้าเยอะปากต่อปากเยอะ นะฮะก็เขาจะทายเนี่ยอันนี้มันทายรวมๆที่ผมทายเขาจะทายจากวันเดือนปีเกิดคุณโดยตรงเป็นการอุปมาอุปไมยดวงดาวขณะที่คุณเกิดเป็นหลักวิชาโหราศาสตร์เป็นหลักวิชาโบราณ นะฮะ อุปมาอุปไมยดวงดาวบนท้องฟ้ามาอ่านชีวิตบางคนนะชีวิตดีมากในช่วงต้น นะฮะมีเงินหลายร้อยล้านนะฮะอันนี้ผมดูดวงคนรวยมาเยอะนะฮะบางคนก็รวยได้ตลอดจนตายนะแต่บางคนเนี่ย ล้มละลาย มีเงินเป็นพันล้านล้มละลายก็มีนะครับหมดเนื้อหมดตัวถูกโกงก็มี นะอันนี้คือพื้นดวง นะฮะบางคนจนๆนะในช่วงห่วงหนึ่งวันหนึ่งก็ร่ำรวยขึ้นมานะพื้นดวงเขาบอกดีฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือแผนที่ชีวิตในการอ่านบุญและกรรมนะครับฉะนั้นท่านใดอยากจะเช็คดวงเนี่ย ก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างลิงก์ในช่อง TikTok คือแล้วเขาจะทายอนาคตให้ด้วย1ปีแล้วก็ตอบคำถามนะ ฮะ ก็จะเป็นลักษณะของการส่งไฟล์เสียงเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ส่งไฟล์เสียงเข้าไปทางไลน์ให้ทักไปทางไลน์ไว้นะฮะเนี่ยเขาได้รับไฟล์เสียงแล้วเขาบอกฟังจบแล้วแม่นมากๆค่ะทั้งเรื่องสุขภาพช่วงนี้มีปัญหาช่องปากจริงๆความรักก็แม่น นะฮะ ขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคนนี้ก็บอกว่าแม่นมากๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการดูดวงแบบวันเดือนจากวันเดือนปีเกิดใช่ไหมส่งไปอีกคนนึงก็บอกแม่นมากค่ะ แล้วก็สาธยายชีวิตมา ก็ไปดูก็แล้วกันนะ ก็ สำหรับท่านใดนะฮะอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์มีคอร์สออนไลน์นะช่วงนี้มีโปรโมชั่นแบบถูกๆเข้าเรียนได้ทันทีเรื่องเวลาเรียนได้ตลอดชีวิตนะครับผมทำเป็นวิดีโอไว้แล้วในกลุ่มปิด Facebook นะฮะ ก็ทักไปในไลน์ผมหน้าช่อง TikTok หรือข้างล่างนี้ได้นะครับเอาไปเรียนรู้ไปเป็นอาชีพเสริมได้นะฮะ นะดูแค่500-600นี่มันก็ได้เงินใช้แล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นวิชาเป็นหลักโหรนะฮะโหราศาสตร์ สำหรับท่านใดอยากจะมีเครื่องรางวัตถุมงคลที่ปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะเป็นศาสตร์โบราณที่มีพิธีกรรมโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ที่ผมศึกษามานะเป็นตำราพราหมณ์โบราณ นะฮะที่มีมากว่า 5,000 ปีนะฮะแล้วก็ใช้วิชาโหราศาสตร์ภารตะในการหาฤกษ์ในการปลุกเสกนะฮะเป็นเครื่องรางนี่วันนี้ก็จะแนะนำนะอันนี้ก็เหลือไม่กี่องค์แล้วนี่คือพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีนะฮะซึ่งมีประสบการณ์เพียบนะ ก็เสริมในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองประทานพรโชคลาภบางคนก็ได้เงินล้านนะ เนี่ยบูชาไปอันนี้พระศรีวลีเหมือนกันนะฮะ ก็ได้เงินล้านบางท่านเนี่ยไปติดต่องานดีลงานได้โครงการใหญ่ก็มี คือจะเอาประสบการณ์ให้ดูนะ อันนี้มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเป็นเครื่องรางนะเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ว่า อันนี้เป็นศาสตร์โบราณนะ นี่เป็นศาสตร์โบราณเนี่ยคนเนี้ย เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเขาบูชาพระศรีวลีเนี่ยเขา ซื้อรถด้วยเงินสดในราคา 96,000 บาทเนี่ยเขาส่งรถป้ายแดงมาให้เนี่ย นะ แล้วก็เนี่ยคนนี้บูชาพระศรีวลีถูกหวย19ใบนะฮะซื้อชุดเดียว นะฮะอันนี้เป็นประสบการณ์นะ บางคนได้เงินล้านนะในเงินล้านบูชาพระศรีวลี คนได้เงินเนี่ยเขาบอกว่าได้มาได้โชคจากต่างประเทศรวม 500,000 คนนี้บูชาพระพิฆเนศนะมา2องค์เนี่ยเกิดโชคใหญ่พี่ถูกหวยต่างประเทศอัศจรรย์มากๆนะฮะ พระพิฆเนศรุ่นนี้ยืนยันว่าพิธีกรรมดีจริงๆนะฮะเขาบอกว่าเขาได้รับไป3วันแรกฝันว่าพระพิฆเนศมาเป่าหัวเหลือเชื่อเขาบอกนะ คนนี้ก็ได้เนี่ยถูกหวยจากพระพิฆเนศประทานพรให้อันนี้ก็เป็นคนนี้ได้ 200,000 เนี่ย นะฮะเขาส่งมาให้ดูเนี่ย นะ เนี่ย เลขบัญชีอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆอ่ะเครื่องรางมันเป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจนะสำหรับท่านใดอยากจะได้เครื่องรางมงคลที่ปลุกเสกนะในพิธีกรรมที่ดีนะฮะแล้วใช้ตำแหน่งดวงดาวที่ดีมากนะฮะ เอามาหนุนดวงนะครับ ก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะวันนี้สวัสดีครับ